มี ห้าสิบ คำที่อยู่ในคำศัพท์ TOPIK II ใครที่เตรียมสอบ TOPIK II เข็มเลยบอกบอกเลยว่าเข็มเลยบอกเข็มบอกเลยว่าเนื้อหาเธอจะ advance มากขึ้น เช่นเธอจะได้รู้ทั้งคำศัพท์เศรษฐกิจนะคะ สังคมนะคะ <laughs> เธอจะรู้ทุกอย่างหมดแล้ววันนี้อะ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับเขมโคเรียนะคะ อ่ะทีนี้ดูผ่านๆตาไว้ก่อนเนาะจำได้หมดถือว่าเลิศถ้าจำได้ไม่หมดไม่เป็นไรมาคำแรกเอาเชิงเอาเอาหมวดคำนามก่อน 사회 사회 สังคมเห็นไหม 사회 문화 문화 วัฒนธรรม 환경 환경 พูดถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเรา 경제 경제 เศรษฐกิจค่ะ 정치 정치 การเมือง 기술 기술 เทคโนโลยีเธอต้องได้อ่านแน่นอน 발전 발전 การพัฒนาขึ้นไปนะคะ 문제점 문제มันแปลว่าปัญหาทีนี้จอมแปลว่าจุดค่ะ 문제점 ก็เลยแปลว่าจุดที่มันเป็นปัญหาหรือประเด็นปัญหาแบบนี้ 해결책 해결책 แปลว่าวิธีแก้ไขปัญหาค่ะ 영향 영향 영향에 미치는 거예요 มีผลกระทบ 영향 นะคะผลกระทบมีอิทธิพล 변화 변화 การเปลี่ยนแปลงไป 노력 노력 ความพยายาม 과정 과정 กระบวนการขั้นตอนลำดับขั้น 결과 결과 ผลลัพธ์ 정보 정보 ข้อมูลค่ะ 자료 자료 แปลว่าข้อมูลต่างๆที่สามารถนำมาใช้ได้แปลว่าวัตถุดิบก็ได้ค่ะ 교육 교육 การศึกษา 건강 건강 สุขภาพ 개인 개인 ส่วนตัวส่วนบุคคลเป็น privacy ค่ะ privacy 관계 관계 ความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวข้องก็ได้ค่ะความเชื่อมโยงกันก็ได้ อันนี้เป็นคำกริยาบ้างละ 주 주장하다 주장하다 การยืนยันการ confirm อันนี้มันจะออกในแบบเป็นโจทย์เนาะว่าแบบคนนี้เขายืนยันว่าอย่างนี้แบบนี้ 반대하다 반대하다 ตรงกันข้ามฝ่ายค้านอืม 찬성하다 찬성하다 เห็นด้วย เอ่อเห็นดีเห็นงามแบบนี้นะคะ 나타나다 나타나다 ปรากฏตัวขึ้นปรากฏขึ้นเกิดขึ้น 증가하다 증가하다 เพิ่มขึ้นอันนี้ใช้กับแนวข้อสอบกราฟการเขียนก็ได้ค่ะแบบกราฟเพิ่มขึ้นจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นมีผู้ที่สนใจเรื่องนี้เพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ 감소하다 감소하다 คือลดลงลดลงลดต่ำลงความต้องการลดต่ำตลดต่ำลงตัวเลขสถิติลดต่ำลงแบบนี้ 다양하다 다양하다 หลากหลาย 중요하다 중요하다 มีความสำคัญ 필요하다 필요하다 จำเป็น 복잡하다 복잡하다 มีความซับซ้อนมีความวุ่นวาย 발생하다 발생하다 เกิดขึ้น เช่นปัญหามันเกิดขึ้น ประเด็นมันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ 해결하다 해결하다 การแก้ไข 영향을 주다 영향 เจอไปแล้ว อิทธิพลหรือผลกระทบ 주다 แปลว่าให้ ให้อิทธิพลหรือมีผลกระทบต่ออะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ 변화하다 변화하다 เปลี่ยนแปลงไป 노력하다 노력하다 พยายามค่ะ 발전하다 발전하다 พัฒนาขึ้น 구성하다 구성하다 รวมเข้าเป็นประกอบขึ้นเป็นแบบนี้นะ 분석하다 분석하다 วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์เนื้อหาแบบนี้ 파악하다 파악하다 อันนี้ในโจทย์มี เขาจะบอกให้เราตระหนัก ให้เราวิเคราะห์ ให้เราเฟ้นหา point ของมันว่าคืออะไรแบบนี้นะคะ 파악하다 คือการอ่านแล้วตีโจทย์ให้แตก ตีให้มันแตก ตีเนื้อหาให้แตก 제시하다 제시하다 แปลว่าอะไร นำเสนอค่ะ 효과적이다 효과 แปลว่าประสิทธิภาพค่ะ 효과적 แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพ ทำอะไรอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้น 효율적이다 효율적이다 มีประสิทธิผลค่ะ 객관적 객관적 มีความเป็นกลางค่ะ 주관적 주관적 ความเป็นส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวคุณว่าอย่างไร เออ ความเห็น 긍정적이다 긍정적 แปลว่าเชิงบวก อิทธิพลเชิงบวก ความคิดเชิงบวก เป็นต้น 부정적이다 부정 ก็คือเชิงลบ แง่ลบ อันนี้ 합리적이다 합리 นะคะ เอาเสียงว่า 합리 เนาะ 합리적 แปลว่าอย่างมีเหตุผล อย่างมีตรรกะ คิดแบบมีชั้นเชิง เงี้ย 비합리적 ใส่ p เข้าไปก็คือไม่มีเหตุผล ไร้เหตุผลมาก ความเห็นล้วนๆนะคะ ไม่มีเหตุผลเลยเลย 심각하다 심각하다 ร้ายแรง รุนแรง หนักหน่วง ซึบ 급격하다 급격하다 รวดเร็ว เร็วแบบฉับพลัน เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว เออ ปกติเราใช้คำว่า 빨리 ใช่ไหม อันนี้เป็น 급격하다 ถ้าใช้คำศัพท์กลุ่มนี้ในการเขียนข้อสอบ TOPIK สอง นะคะ เธอคะแนนเธอจะปัง จะเลิศ จะจึ้งมาก อย่าลืมเซฟคลิปนี้เก็บเอาไว้นะจ๊ะ